สวัสดีค่ะ ช่องยายวาสเกษตรกำกานะคะ มื้อนี้จะพาพี่น้องไปทำบุญกันค่ะ พอดีจะไปถวายต้นผ้าป่าอยู่วัดป่าจุมพลเทพนิมิตรเนาะค่ะ นี่ถึงทางเข้าวัดเพิ่นแล้ว ทางเข้าวัด ไอ้จะเป็นทางทางการเกษตรเนาะค่ะ เข้าไปในสวนยางเพิ่น ป่ายางนะคะ เห็นวัดไกลๆลิบๆ ปู่เพิ่นว่าผ้าป่าอกหักว่าซั้น จักแม่นอกหักแนวใดอะ คือทรงเป็นเงียบเงียบแต่คือบ่เห็นรถจอดบุล่ะ ค่ะ ถึงประตูแล้ว เปิดประตูแล้วปิดด้วยเนื่องจากข้างในมีกระต่าย ปู่เพิ่นเลี้ยงกระต่ายไว้ในวัดเนาะค่ะ เปิดประตูแล้วต้องปิดพร้อม เนี่ยค่ะในบริเวณในวัดของเพิ่น วัดกำลังก่อสร้างเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก่อสร้าง ต่อเติมไปเรื่อยเรื่อยคือยังบ่แล้ว ไปในบริเวณวัดแล้ว โอ้ ปู่เพิ่นเฮ็ดทางสรงน้ำพระพร้อมตอนนี้ จอดได้น้อรถนี่ จอดนี่ล่ะที่เดิม ที่เคยจอด ในวัดเพิ่นมีสวนยางเนาะค่ะ มีต้นไม้หลายจะร่มรื่น ทางเข้าไปศาลาเพิ่น โอ้ ยายกลับบ้านละ เพิ่นเลิกแล้วบ่นี่แล้วจังหันแล้ว แล้วเดินไป คนคือทรงบ่มีหลายแต่บุล่ะ ได้โอ้เพิ่นล้างถ้วยละแล้วจั่งหันล่ะ นี่นะคะบริเวณศาลา ศาลาข้างบนชั้นสองนั้นจะเป็นกุฏิของปู่ บริเวณศาลาเพิ่น อู้เพิ่นเลิกเพิ่นแล้วแล้วผู้มาก่อนเพิ่นถวายไปก่อนละค่ะ ก็คือผู้ใดมาก่อนก็ถวายไปก่อน ผู้ใดมาทีหลังก็ถวาย นี่คือตอนนี้คือรอถวายเนาะค่ะ นี่บริเวณกุฏิหลวงปู่ มาทีหลังก็เลยได้ถวายทีหลังเพิ่นเนาะค่ะ อีกเจ้าหนึ่งเพิ่นกำลังนับเงินกันอยู่รวบรวมแต่นั่นคือผ้าป่าที่เพิ่นเฮ็ดมา ตอนนี้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นกำลังเข้าไปผูกแขนกับปู่เนาะค่ะ ข้างหน้า เนื่องจากญาติโยมเพิ่นมาหลาย ก็เลยได้นั่งรอก่อน ต้นเงิน เตรียมสิเก็บต้นเงินใส่ซองเนาะค่ะ เพื่อจะได้ไปนำไปถวายปู่นำเพิ่นไอ้นี่เป็นต้นเงินต้นผ้าป่าส่วนตัวนะคะบ่ได้ไปเรี่ยไรทางใด คือบ่ได้ไปหาแผ่ทางใดเนาะค่ะ เพราะว่าเงินนี่เก็บไว้ตั้งใจไว้ว่าสิเอาไปไถ่นกยูงนำปู่อยู่วัดอีกวัดหนึ่ง แต่ว่าปู่เพิ่นบ่ออกมารับ ก็ได้นำเงินนั้นมาถวายทำบุญต่อไปนะคะ ตอนนี้กำลังรอตามคิวเนาะค่ะ เพราะว่ามีอีกคณะหนึ่งที่เพิ่นนั่งอยู่ก่อนแล้ว ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ ถวายนะคะ กล่าวคำถวาย ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ถวายต้นเงินเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ รอแต่ปู่เพิ่นผูกแขน สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ